มาทางเบนเทนแล้วรอ siavash secret อยู่นะครับ ได้ฮะ เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนละกัน มันก็คงจะไม่แย่ไปกว่าเบนเซเว่นใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อลูกแม่นั่นเสียงร้องอะไรน่ะ อ๋อแม่ฮะนั่นคือเสียงร้องของคนเสียสติที่ดู Ben 10 siavash ไปขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของเบนเทนนะครับ คุณจะต้องกัดฟันไว้แน่นๆกำหมัดไว้ให้ดี แล้วง้างนิ้วกลางรอเอาไว้ พร้อมกับเตรียมปากที่จะด่าเรื่องไอ้เปรตนี่ เพราะแม่งโคตรโวงแล้วเหมือนคนแต่งแม่งเกลียดเบนเทน แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องราวเนี่ยก็คงต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเบนเทนภาคนี้เนี่ยมันไม่ใช่ภาค original นะครับหรือว่าการซื้อลิขสิทธิ์แต่อย่างใด แต่ภาคนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเถื่อนโดยแท้แบบ100%เลยครับ คือในเว็บมันยังเขียนว่าเถื่อนอะไม่ใช่ fan art ไม่ใช่ fan-made อะไรทั้งนั้นนะครับ เถื่อนคือเถื่อนอะแต่เป็นเถื่อนที่มาจากรัฐบาลของอิหร่านนะเว้ย ซึ่ง what the fuck รัฐบาลสนับสนุนการทำของเถื่อนเนี่ยนะ โดยเนื้อเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจากตำนานของเปอร์เซียผสมผสานกับองค์ประกอบของนิทานพื้นบ้านอิหร่านเข้ากับจักรวาลของเบนเทน ซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลย ต้องบอกเลยว่าเริ่มเรื่องราวมาเนี่ยผมดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เพราะว่ามันคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะ คือเนื่องจากมันเป็นภาษาอิหร่านนะ แต่ว่าก็มีคนเอามาแปลเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ แต่ผมก็ไม่เข้าใจประโยคที่มันคุยกันอยู่ดี เพราะงั้นนะ ผมจะขอเอาตามเนื้อเรื่องย่อที่ผมไปหามาได้ละกัน โดยเรื่องราวเนี่ยมันจะเริ่มเล่าที่เซียวัชครับที่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างโง่เขลาและไม่มั่นใจในตัวเอง เขาเนี่ยมีปัญหาหลายอย่างเลยครับ เขาเลยพยายามที่จะปกปิดมันมาโดยตลอด โดยการเขียนหนังสือและสร้างตัวละครที่ตรงข้ามกับเขาโดยสิ้นเชิง ซึ่งนั่นก็คือเซียวัชอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในเบนเทนนะ ก็คือเรื่องราวสองตรงนี้เนี่ยมันแยกจากกันอยู่นะครับ ระหว่างเซียวัชที่เป็นไอเด็กเปรตนี่กับเซียวัชที่อยู่ในจักรวาลของเบนเทน และคำบรรยายเนี่ยมันก็ได้เขียนต่อไว้ว่าไอเซียวัชเนี่ยมันได้เขียนเรื่องราวใส่ร้ายป้ายสีเบนเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเหนือกว่า และเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเริ่มเล่าเข้าไปในโลกของเบนเทนสักทีนะครับ ก็คือเป็นโลกซ้อนโลกอีกทีนั่นแหละ ซึ่งเอาอีกแล้วคุณภาพระดับ 3D อีกแล้วนะครับ โอ้ยแต่อย่างน้อยเขาก็ดีกว่าไซโดมอนนะเว้ย แต่นั่นแหละดีกว่าก็จริงแต่หน้าของเบนแม่งเหลี่ยมชิบหาย แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ มี intro เปิดเรื่องด้วย เอเลี่ยน 5 ตัวแรกเนี่ยพอทน ไอเหี้ยตัวที่เหลือเนี่ยมึงคืออะไรวะ ภายในเรื่องราวเนี่ยมันก็จะมีพลุจุดขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ ไอเบนเนี่ยมันก็บอกกับเควินว่าทุกครั้งที่มันมีพลุเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น เรื่องไม่ดีอะไรวะ กูไม่เคยเห็นเบนมันมีพลุแล้วมันจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเลยมึงไปเอามาจากไหนเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีเพียงแค่เบนกับเควินเท่านั้นนะครับ ก็คือเกวนเนี่ยน่าจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเท่าที่ฟังบริบทในการพูดเนี่ยเหมือนเกวนจะตายนะ ปู่แม็กก็ตายด้วยนะครับ เพราะมีการพูดถึงอยู่ว่าฉันสูญเสียคนถึง 2 คนไปด้วยกัน มึงไปสูญเสียมาตอนไหนวะ แต่ช่างแม่งเถอะเรื่องเหี้ยนี่นะครับ เอาเหี้ยอะไรมาก แค่ยังไม่เอาสมองไปปาทิ้งเนี่ยมันก็ดีแค่ไหนละ ซึ่งนั่นแหละครับพอเห็นพลุจุดขึ้นเนี่ยมันก็เลยให้เควินเนี่ยซิ่งรถตามพลุไปหน่อย และออมนิทริกเนี่ยแม่งก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เสียงแม่งแจ้งเตือนอยู่นั่นแหละติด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 แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือ
یعنی تموم امشب و بعد با تماشای آتیش بازی سر کنیم یا دنبال خطری باشیم که گفتی خودمو برسونم و بریم دنبالش؟
นั่นแหละฮะความลำบากในการดูของผม เอาเป็นว่ามาต่อที่เนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ไปที่สุสานเนี่ยไอเบนกับเควินเนี่ยมันก็ได้มาดักในสุสานนะครับว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้น ซึ่งแม่งไม่ได้เล่าเลยว่าทำไมถึงเข้ามาในสุสานรู้แค่ว่าไอเบนเนี่ยมันให้จอดตรงนี้นั่นแหละก็เจอคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่มันทำทางลับอะไรสักอย่างเนี่ยและทำให้เบนกับเควินเนี่ยก็เลยได้ตามไปครับจนได้พบว่าไอพวกที่มันลงไปใต้ดินเนี่ยมันเป็นพวก DNA เอเลี่ยนครับและมันมีแผนการประหลาดในการขนไข่แดง ซึ่งไอเบนกับเควินเนี่ยมันก็เข้าต่อสู้กับ DNA เอเลี่ยนเลยทำให้ไข่แดงอันนี้เนี่ยเผลอแตกไปหนึ่งอัน และทำให้เราได้รู้ว่านี่มันคือไข่เอเลี่ยนทรงพลัง ที่แม่งสามารถแดก DNA เอเลี่ยนเข้าไปได้ภายในคำเดียว แล้วกินแล้วเสือกตัวโตขึ้นทันทีด้วยนะ ซึ่งแม่งก็เก่งมากจนเบนกับเควินไม่สามารถสู้อะไรได้เลย และเบนกับเควินเนี่ยก็ได้สำรวจภายในใต้ดินนั้นครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งก็ได้พบกับว่ามันยังมีไข่อีกจำนวนมากหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังคิดว่าโอ้โหเนื้อเรื่องก็ดีนี่ใช่ครับคุณกำลังโดนเรื่องแม่งหลอกเหมือนผมพอตอนแรกที่ผมดู ผมก็รู้สึกแบบเดียวกับคุณนั่นแหละว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นซะหน่อย แค่เป็น 3D ที่คางแหลมชิบหายเอง แต่บอกเลยครับว่าเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เชียเฮ้ยคนแต่งแม่งเกลียดอะไรเบนเทนวะ ก็คือ DNA เอเลี่ยนเนี่ยตั้งใจที่จะวางไข่นี้เพื่อบุกรุกรานโลก แล้วก็ตั้งใจที่จะทำลายล้างโลกนั่นแหละครับ แต่ว่าไอ้ไข่นี้เนี่ยมันก็ยังมีอันตรายอยู่นะ ตรงที่ว่าถ้าเกิดมันฟักขึ้นมาใบหนึ่งบริเวณที่มันใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยมันก็จะฟักพร้อมกันหมดเลยครับนั่นแหละจบแล้วพอที่เหลือแม่งทำอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ มีฉากสวีทระหว่างเบนและเควิน ผมนึกว่าผมดูเบนเทนที่ AIS เป็นคนตัดคลิปมา แม่งดูเป็นคู่เกย์ที่ไม่เหมือนเพื่อนที่เป็นศัตรูกันมาก่อนเลย
ฉันกำลังคิดว่าเราเกกันมานานเท่าไหร่แล้วอะนะ
และระหว่างการนั่งรถกันไปนั่งรถกันมานะครับมันก็จะมีสถานการณ์ที่ทำให้เควินเนี่ยรถติดนะเบนกับเควินเนี่ยก็เลยแยกย้ายกันไปทำภารกิจคนละที่นะครับซึ่งเพราะไอ้การแยกย้ายไปเนี่ยแหละก็เลยทำให้เควินตายเลยครับ เควินตายไอ้เหี้ย นอกจากนั้นนะครับออมนิทริกเนี่ยก็ลวนแบบลวนรัวๆเลยอะแม่งแปลงร่างแป๊บเดียวกลับร่างแปลงร่างแป๊บเดียวกลับร่าง คือผมบอกก่อนเลยว่าภาคนี้เนี่ยมันตั้งใจทำให้ออมนิทริกเนี่ยดูกากครับเพื่อให้ของต่อไปนี้เนี่ยมันดูเทพ แต่มันคือของอะไรเนี่ยก็รอดูต่อไปแล้วกันนะครับซึ่งหลังจากเดินไปเดินมาในถ้ำเรื่อยๆนะครับก็ทำให้เบนเนี่ยตกลงสู่ใจกลางของการวางไข่นะครับซึ่งไอ้พวกเอเลี่ยนที่มันอยู่ในไข่เนี่ยมันก็ฟักออกมาหมดแล้วพร้อมกับมีบอสตัวหนึ่งนะครับโผล่ออกมา โดยไอ้บอสตัวนี้เนี่ยแหละครับที่จะชื่อว่าอาริมาเป็นตัวที่จะคอยควบคุมเอเลี่ยนที่ไอเบนเนี่ยมันสู้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแม่งเป็นเอเลี่ยนหรือตัวห่าอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คืออุดมการณ์แม่งกลวงโบมากสิ่งที่มันอยากจะทำเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็คือฮ่าฮ่าฮ่ากูอยากทำลายล้างโลกทิ้ง ไม่มีใครหยุดกูได้ทั้งนั้นนั่นแหละไอเบนก็เลยบอกว่าฉันปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ไอเบนเนี่ยก็เลยใช้ Big Chill ในการแช่แข็งเอเลี่ยนเหล่านี้ ซึ่งพลังนะไอสัตว์มึงเนิร์ Big Chill ขนาดนี้เลยเหรอแช่แข็งได้ทีละตัวเนี่ยนะแต่ก็เอาเถอะเพราะพระเอกตัวจริงเนี่ยมันมาแล้วครับแม่งขี่นกทะลุมิติมา แล้วแม่งก็ลงจากนกแล้วก็เป่าน้ำแข็งอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนที่เอเลี่ยนพวกนี้เนี่ยจะแข็งแล้วก็แตกหมดเลย แล้วพอแม่งเป่าเสร็จนะครับมันก็ขึ้นนกแล้วก็บินหนีไปเลยไอ้เบนเนี่ยยังเออแดกเลยครับว่าเหี้ยอะไรเนี่ยแต่พอหลังจากตั้งสติได้เนี่ยเบนก็แปลงร่างเป็น Spider Monkey พร้อมกับโหนใยเกาะนกไปคือจริงๆมึงเป็น Big Chill มึงก็บินตามได้นะหรือไม่ก็เจ็ตเลอย่างเงี้ยไอ้นกเนี่ยมันไม่น่าบินเร็วกว่าเจ็ตเลนะหรือมึงอยากเจอ ultimate เจ็ตเลล่ะหลังจากที่ไอ้เบนเนี่ยมันเกาะตามนกไปนะโดยไอ้เบนเนี่ยมันก็จะบอกว่ากูอยากรู้มึงเป็นใครอ่ะมึงมาจากดาวดวงไหนอ่ะมึงต้องการมาปกป้องโลกหรือเปล่า
بفهمم کی هستی، از کدوم سیاره اومدی؟ تو هم از محافظین زمین؟
เสียงพากย์มึงเนี่ยเหมือนเด็กข้างไข่เลยเฮ้ยแกนี่มันก็ไม่ตอบอะไรนะ พร้อมกับใช้พลังในการสลัดเบนให้หลุดไอ้เบนที่ลงมาเนี่ยก็สรรเสริญใหญ่เลยโอ้ทำไมนายแข็งแกร่งจังนายไม่ใช่เอเลี่ยนด้วยดิแล้วนายเนี่ยเป็นใครไอ้แกมันก็ตอบว่า
เซียวแวช
ไอ้เบนก็โหโหซิเวชเหรอเดี๋ยวฉันต้องตามหานายแล้ว คือแบบเนี่ยไอ้เหี้ยพี่เต้ส่งกูไปดาวอังคารอ่ะแล้วกูมองจากดาวอังคารมายังโลกอ่ะกูยังดูออกเลยว่าแม่งตั้งใจเขียนบทให้เบนแม่งสรรเสริญชิบหายแต่นอกจากนั้นนะมันก็ยังสรรเสริญไม่พอพอเรื่องนี้แม่งตัดให้ฉากหนึ่งให้เบนมานั่งสรรเสริญ โอ้ขอบคุณพลังของเขานะที่ทำให้โลกกลับมาสงบสุขแต่เขาชื่ออะไรนะซิเวชเหรอ ไม่ได้แล้ว เราต้องตามหาท่านสิ แต่ว่าฉันจะตามหายังไงอะโอ้ใช่แล้ว ฉันต้องถามด็อกเตอร์พาราดอกเขาเป็นคนเดียวที่สามารถพาฉันทะลุมิติเวลาได้ เดี๋ยวนะ มีตรงไหนบอกว่าซิเวชแม่งทะลุมิติเวลามา แม่งไม่เคยพูดเลย มึงไปรู้มาจากไหนวะไอ้เบน นอกจากนั้นนะมึงกลายเป็นเด็กคลั่งไข่จนมึงลืมไอ้เควินเพื่อนรักมึงไปแล้วหรือไงวะ โปรดไว้อาลัยให้กับเควิน ผู้ล่วงลับโดยที่ไม่ได้รับการสนใจจากไอ้ควายนี่เลย หลังจากนั้นพี่เบนของเราเนี่ยก็ได้ติดต่อพาราดอก ซึ่งแม่งสามารถติดต่อพาราดอกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะเอาเป็นว่าได้แหละมั้งแต่สิ่งสำคัญเลยนะไอ้สอดพอเบนแม่งติดต่อหาพาราดอกปุ๊บพาราดอกแม่งอวยขึ้นมาทันทีเฮ้ยเบนเธอเนี่ยต้องตกใจแน่นอนฉันน่ะเจอใครก็ไม่รู้ที่มีพลังมากกว่าฉันอีกเออเบนเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้เนี่ยแหละเรื่องนี้เนี่ยมันอันตรายกว่าที่เธอคิดนะพอพูดจบเนี่ยไอ้เบนแม่งก็เป็นห่าอะไรก็ไม่รู้นะแม่งก็เฮ้ยไปไหนพาราดอกเฮ้ยไปไหนไอ้เหี้ยเขาก็บอกอยู่ว่าเขาจะไปหามึงอันนี้ไม่ใช่เบนที่ควายที่สุดอะนะพอไอ้พาราดอกมันมาถึงเนี่ยมันก็บอกว่าเบนมึงต้องไปได้แล้วนะ ไปตามหาไอ้ผู้ชายคนนั้นมึงมีโอกาสที่จะได้พลังที่เหนือกว่า ซึ่งตอนเนี้ยมันอยู่ในมือของไอเซียแวชผมก็บอกอีกว่าถ้ามึงได้พลังนั้นมาเนี่ยมึงก็หาเพื่อนมึงได้หาปู่มึงได้แถมยังช่วยโลกได้อีกเบนมันก็ถามว่าเอ้าช่วยโลกอะไรวะไอ้พวกนั้นมันตายไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ตายหมดแล้วก็จริง แต่ว่ายังเหลือบอสใหญ่มันอยู่ก็คือไอ้อาริมันเพราะงั้นนะไอ้เบนไปเอาปลอกแขนแปลงร่างมาได้แล้ว เออเอาเถอะ ผมบอกเลยว่าทั้งเรื่องเนี่ยแม่งก็อวยอยู่อย่างเงี้ยอวยกันไม่หยุดอะไอ้ปลอกแขนไอ้ซิเวนเอออวยแม่งเข้าไป แม่งเก่งที่สุดในกาแล็กซีละยังไม่พอนะ พอเบนถามว่าไอ้ซิแวนเนี่ยมันอยู่ที่ไหนพาราดอกเนี่ยมันก็ตอบมาเป็น paragraph เลยอ๋อเขาได้อยู่ในวาสแลนด์ที่เรียกว่าเปอร์เซียนะที่คนเนี่ยรู้จักกันว่าอิหร่านอิหร่านเนี่ยก็คือประเทศหนึ่งที่มีประชากรมากที่สุดในโลกมันมีอารยธรรมที่ใหญ่2ใน3ของโลกอีกไอ้เบนก็โอ้โหอิหร่านอารยธรรมใหญ่2ใน3ของโลกเลยเหรอ ซึ่งจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรอวยและแม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องเลยนะครับ เป็นบทอวยล้วนๆอะอวยว่าอิหร่านดีอย่างนู้นอย่างนี้มีประชากรอารยธรรมยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย ซึ่งหลังจากมันอวยกันเสร็จเนี่ยไอ้เบนมันก็จะคลั่งไข่ทันทีนะครับ แล้วก็บอกว่าฉันต้องไปหาเซเวสแล้วพาราดอกทำยังไงต้องไปที่ไหนพาราดอกก็บอกว่านั่นอะมึงต้องไปดาวหนึ่งมันเป็นที่ที่เอเลี่ยนต่อสู้กันอยู่ถ้าใครแพ้เนี่ยก็จะโดนโยนลงหลุม ซึ่งไอ้หลุมนั้นเนี่ยสามารถทะลุมิติพาไปอดีตได้กูถามคำเดียวนะไอ้พาราดอกมึงก็ย้อนเวลาได้ ทำไมมึงไม่ทำ แล้วมึงก็เคยพาเบนข้ามเวลาด้วยนะกูจำได้ แต่เอาเถอะมันถึงเวลาที่เราต้องจากสมองกันไปหนักกว่านี้แล้ว ไอ้พาราดอกเนี่ยก็สั่งเสียอย่างดีเลยครับ มึงก็ไปสู้ที่นั่นนะไอ้เบน เดี๋ยวกูเนี่ยจะไปรอมึง ไอ้เบนเนี่ยก็เลยแปลงร่างเป็นเจ็ตเลย์แล้วก็บินไปเลยครับ ซึ่ง what the fuck มึงรู้พิกัดดาวได้ไงว่าพาราดอกแม่งไม่ได้บอกเลยซ้ำแต่พอมาถึงที่ดาวเนี่ยเบนมันก็แปลงร่างเป็นโฟอาร์มพร้อมกับเข้าไปต่อยเอเลี่ยนตัวหนึ่งจนน็อกไปเลยนะ ซึ่งนี่มันไม่ใช่โฟอาร์มของภาคเอเลี่ยนฟอร์สไอ้เหี้ย แต่ก็ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มันอวยเบนและครั้งเดียวด้วย เพราะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมันก็โดนเอเลี่ยนที่นอนน็อกอยู่ผลักเข้าไปลงหลุม ซึ่งแต่คุณอย่าลืมนะว่าพาราดอกเนี่ยมันต้องการให้เบนเนี่ยลงหลุมไปอยู่แล้ว แล้วมันก็บอกไว้ด้วยว่าคนที่เป็นผู้แพ้เท่านั้นที่จะได้ลงหลุม แล้วมึงไปต่อยไอ้นั่นให้น็อกแล้วพยายามลากมันลงหลุมไปทำไมวะ คือสมองผมย้อนกลับแล้วตอนเนี้ยยังไม่พอพอเบนมันลงหลุมมาได้เนี่ยไอ้พาราดอกก็มาหาอยู่ดีไอ้เหี้ยแล้วพาราดอกมึงไม่พาเบนมาตั้งแต่แรกวะ แต่ว่าที่ที่มันมาเนี่ยดันเป็นอเมริกาในอดีตนะ มันก็เลยแปลงร่างเป็นเจ็ตเลย์แล้วบินไปอิหร่าน ซึ่งเหมือนที่ที่เบนมาเนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่คนเนี่ยมันลุกลี้ลุกลนปิดหน้าต่างกันใหญ่เลย เหมือนกับว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยมันมีเคอร์ฟิวครับว่าตอนกลางคืนเนี่ยห้ามเปิดหน้าต่างให้อยู่ในบ้านให้สนิท แต่มันก็มีไอ้แก่คนหนึ่งที่มันเหมือนกับ NPC แม่งมาเดินเล่นในตอนกลางคืน ไอ้เปรตก็เลยเจอนกยักษ์ตัวหนึ่งเนี่ยโฉบเข้าให้ ซึ่งคุณคิดว่าเบนของเราเนี่ยจะทำยังไงครับแม่งยืนดูจนไอ้แก่คนนี้เนี่ยจะตายห่าอยู่แล้วจนพระเอกตัวจริงเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยครับ ทีนี้มาในรูปแบบของเสือที่ตบนกแป๊บเดียวเนี่ยแม่งเชื่องเลยคือแม่งเชื่อฟังเลยไล่ไปก็ไป ซึ่งพอพี่เบนเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็รีบเดินเข้าไปเลยครับพร้อมกับ
พี่ครับพี่ครับขอลายเส้นหน่อยครับ
ไอยอแต่เบนเนี่ยเดินเข้าไปถามชายหนุ่มคนนี้ว่า นี่ไอสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งนั่นน่ะหายไปไหนแล้วไออัสลันเนี่ยหายไปไหน สั้นๆง่ายๆนะคือถ้ามึงไม่โง่เกินไปเนี่ยมึงก็น่าจะรู้นะเบนและอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่งอวยอีกแล้วซึ่งไอเซียวแวชเนี่ยมันก็รู้จักเบนอยู่แล้วนะมันก็เลยบอกกับเบนว่าฉันเซียวแวชไงเพื่อนรักไอเบนเนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามึงเป็นเซียวแวชจริงเนี่ยมึงจะต้องโชว์ปลอกแขนให้กูดูไอเซียวแวชเนี่ยมันก็โชว์ให้ดูเลยนะพอไอเบนเห็นเนี่ยมันก็เลยบอกว่าดีเลยกูอยากได้ปลอกแขนมึงอยู่พอดีเพื่อนและกูเนี่ยจะมาเอาปลอกแขนจากมึง
ไอ้เหี้ยช่วยบอกกูทีนี่บทพระเอก
แต่มีบทพระเอกจริงๆอยู่นิดนึงนะครับตรงที่มันบอกว่าเดี๋ยวฉันเอามาคืนให้แน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยกูต้องการปลอกแขนของมึงเดี๋ยวนี้โอ้โหบทพระเอกมึงเพิ่งมาไม่ทันไรบทแม่งตัวลายแล้วแล้วพฤติกรรมของไอ้เบนนะคือมึงไม่ได้ขอมึงแย่งมาจากเขาเลยเนี่ยพอแย่งมาไม่ได้นะโดนไอ้เซียวแวสสวนมันก็งอแงเป็นเด็กอมตีนเลยกูอยากได้ปลอกแขนมึงถ้ามึงไม่ให้กูกูจะไปขโมยของมึงมาเองกูรับรองมึงหนีกูไม่ได้แน่ เบนก็เลยแปลงร่างเป็นโฟอาร์มเพื่อเข้าสู้กับเซียแวชซึ่งสู้ไปสู้มาเนี่ยผมไม่อยากเรียกว่าสู้เลยแม่งโดนอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเบนน่ะขนาดไอเซียแวชมันยังด่าเบนน่ะเอ้ยมึงเป็นแขกของกูนะเนี่ยแต่มึงพยายามที่จะขโมยเนี่ยนะแล้วมึงยังแพ้กูอีกไอ้กากซึ่งไอเซียแวชเนี่ยมันก็เลยโชว์พลังอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือแปลงร่างเป็นสายพันธุ์ฤาษีนะแล้วก็ตบฮิวมังกาซอดิ้นจนไอเบนแบบ
โอ้ยฉันยอมแล้วยอมแล้วฮิวมังกะซอฉันยังสู้อะไรไม่ได้เลย
ซิแวชเนี่ยก็เลยน้ำใจนักกีฬาใส่นะครับโดยการยื่นมือไปแล้วบอกว่าเออเป็นไรไหมเพื่อนเจ็บหรือเปล่าแล้วมันก็ทำบทของเบนให้มันตัวร้ายขึ้นไปอีกนะครับโดยการที่ไอเบนเหลี่ยมและแปลงร่างเป็นสไปเดอร์มังกี้พร้อมกับตรึงเซียแวชไว้กับกำแพงพร้อมกับบทพูดเหี้ยๆอีกว่ากูอยากได้ปลอกแขนมึงกูจะเอามาไม่ว่ายังไงก็ตามโอ้ยบทแม่งคือแบบเอาเบนมาฆ่าเพื่อให้สรรเสริญเซียแวชเนี่ยน้ำซ้ำน่ะยังไม่พอขนาดเหลี่ยมใส่แล้วยังแพ้อีกมึงยังให้เบนพูดประโยคเบียวๆอีกว่าฟังนะยังไงฉันก็อยากได้ปลอกแขนของนายโอ้ยกรี๊ดออกมาสิครับกรี๊ดแฟนๆเบนเทนของเรากรี๊ดออกมาสิครับยังไงเบนพอสู้ไม่ได้ก็แทบจะคุกเข่าขอร้องแล้วครับบอกว่าให้ฉันเถอะนะให้ฉันเถอะฉันต้องการจะปกป้องโลกเดี๋ยวมันทำลายล้างโลกฉันเดี๋ยวมันทำลายอนาคตซิแวชเนี่ยก็เลยเป็นผู้ดีนะครับบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะช่วยเองนะถ้าอนาคตถูกทำลายเนี่ยอดีตมันก็ไม่มีความหมายโอ้โหเท่เกินพี่เท่เกินมันก็เลยพาเบนไปนู่นไปนี่จนไปหาไอ้แก่คนหนึ่งซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยแม่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไอ้แก่นี่เลยนะครับผมไม่เข้าใจด้วยว่าแม่งมีไอ้แก่นี่ไปเพื่ออะไรเอาเป็นว่ามันมาหาไอ้แก่นี่เพื่อได้นกอีกตัวละกันซึ่งนกนี่เนี่ยมันเหมือนจะมีพลังที่วิเศษกว่าพร้อมกับเล่าเรื่องราวของไออาริมันครับว่าจริงๆแล้วมีคนที่สามารถชนะอาริมันได้แค่คนเดียวเท่านั้นก็คือไอซิแวชและซิแวชเนี่ยก็ชนะมาเป็นร้อยครั้งแล้วแต่ก็ระวังให้ดีพอทุกครั้งที่มันแพ้มันจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากนั้นทั้งเบนและซิแวชเนี่ยก็จะได้บุกไปที่ปราสาทแห่งหนึ่งนะครับที่มีราชาและเหมือนกับว่าไออาริมันเนี่ยมันปลอมตัวมาเป็นผู้หญิงนะเพื่อเข้าควบคุมจิตใจของพระราชาซึ่งพูดตรงๆนะครับไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากว่าอวยซิเวชและก็อวยซิเวชและก็อวยซิเวชโดยการหยิบไอสิ่งที่ซิเวชเนี่ยแปลงมาได้นะครับแล้วก็อวยว่าเหนือกว่าเอเลี่ยนของเบนทุกตัวอย่างไอหนุ่มคนนี้นะครับที่มีพลังในการวิ่งเร็วมากกว่าความเร็วของเจ็ตเลยและยังสามารถยิงธนูแสงได้อีกแล้วก็ขยี้ฮิวมังกาซอให้มันเนี่ยแรงเหลือน้อยเหลือเกินไม่สามารถพังกำแพงได้แถมสไปเดอร์มังกี้ที่แม่งมือลื่นเหลือเกินจนต้องได้ไอเซียแวชมาช่วยอีกซึ่งผมจะขอข้ามไปตีบอสใหญ่เลยก็แล้วกันนะครับก็คือต้องไปสู้กับสัตว์ประหลาดในจิตใจของพระราชาด้วยกันทั้งหมด3ตนด้วยกันนะครับแต่คุณรู้ไหมสิ่งที่มันชาติเปรตมากกว่านั้นนะครับก็คือมันไม่ให้เบนใช้ออมนิทริกเลยเว้ยโดยอ้างว่าอ๋อพออยู่ในจิตใจแบบนี้เบนไม่สามารถใช้ออมนิทริกได้แต่ไอซิเวนแม่งสามารถใช้ปลอกแขนได้คือการดูเบนเทนภาคนี้นะเหมือนกับคุณโดนปอกลอกโดยศาสนาหนึ่งอะแบบนับถืออันนี้เนี่ยจะได้เข้าใกล้พระเจ้ายิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยไม่ได้กล่าวหาศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับแต่ผมรู้สึกว่าภาคเนี้ยมันพยายามขยี้วิทยาศาสตร์ทิ้งลงเว้ยแล้วก็ขยี้เบนเทนให้มันต่ำต้มถึงขีดสุดแล้วก็อวยซิเวชอวยอีลานนั่นแหละฮะศึกสุดท้ายเนี่ยมันไม่ให้เบนสู้ด้วยซ้ำมันให้เบนยืนแบบเฮ้ยเอ้ยโอ้ย อยู่อย่างเงี้ยและต้องบอกเลยการต่อสู้แม่งไม่มีความสนุกเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าใครหวังว่าจะลุ้นนู่นนี่นั่นบ้างนะมันไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยเว้ยแม่งกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวอะผมจะมีคำถามให้คุณหนึ่งคำถามนะครับระหว่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไอซิเวชล้มบอสได้หนึ่งตัวกอไก่บอสลงไปนอนกองกับพื้นขอไข่บอสตายคอควายบอสเดินไปไหนก็ไม่รู้ใช่และคำตอบคือควายแม่งเดินไปไหนก็ไม่รู้นำซ้ำยังไม่พอนะมันมีบอส2ตัวที่รอ standby อยู่เนี่ยคือมึงไม่ช่วยกันสู้แต่มึงมาสู้กันเรียงตัวแล้วก็แพ้เรียงตัวแล้วพอล้มบอสครบ3ตัวไออาริมันมันก็เดี๋ยวกูจะกลับมามึงไม่ต้องกลับมาอีกแล้วนะไอเฮียแม่งนั่งหงุดหงิดมากบอสก็ไม่ตายและยังเสือกหนีได้อีกทำเหมือนมีคนอยากจะโหวตให้มึงมีภาค2อะแต่แค่นั้นเนี่ยมันก็ยังขยี้เบนเทนไม่สุดเมื่อเบนและซิลแวชเนี่ยกลับไปหาไอ้แก่เบนมันก็สงสัยว่ามันจะกลับโลกอนาคตยังไงดีไอ้แก่ก็เลยบอกว่าขี่นกได้นกตัวเนี้ยมันเก่งข้ามเวลาได้ไอ้เบนก็เลยรับฟังคำสั่งอย่างดีครับได้ครับท่านเดี๋ยวผมเนี่ยจะขี่นกไปแต่นกเนี่ยแม่งก็ไม่ฟังคำสั่งอะไรเลยนะครับไล่ไอ้เบนลงอย่างเดียวจนเซียวแวชเนี่ยแม่งต้องไปคุยกับนกให้อะสรุปแล้วนะที่นกไม่ให้ขึ้นขี่หลังเนี่ยพอไอ้เบนใส่ออมนิทริกมันน่ะอยากให้เบนถอดออมนิทริกทิ้งคุณคิดดูนี่คือสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่าเบนเทนคือเบนเทนนะแต่มึงให้เบนถอดออมนิทริกที่เป็นสัญลักษณ์ของเรื่องนี้ทิ้งเนี่ยนะเหมือนมึงตั้งใจจะบอกว่ากัปตันอเมริกาไม่ต้องมีโล่สไปเดอร์แมนเป็นคนธรรมดาไม่ต้องโดนแมงมุมกัดก็ได้อะนอกเหนือจากนั้นนะไอ้เบนมันก็ว่านอนสอนง่ายเหลือเกินบอกให้ถอดออมนิทริกก็อ๋อได้ครับได้ครับแต่ว่าคือผมเนี่ยถอดไม่ได้นะสิมันติดเป็น DNA หนึ่งกับผมไปแล้วอะแล้วนี่มันก็เป็นพลังสุดยอดของผมนะจะให้ผมถอดทิ้งง่ายๆอย่างนี้หรอเซเวตก็บอกใช่แล้วมันก็ใช้พลังฟ้าผ่ามาจากไหนก็ไม่รู้นะทำออมนิทริกหลุดได้เลยผมก็บอกว่าไม่ต้องกังวลไปฉันน่าจะให้ปลอกแขนตัวก๊อปปี้ของฉันไปก็แล้วกันพอเบนได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็กระดีกระดาใหญ่เลยครับบอกโอ้ดีเลยกำลังอยากได้ผมกับปาออมนิทริกทิ้งและไอ้นกเนี่ยมันเกลียดออมนิทริกจากไหนก็ไม่รู้นะมันก็ช็อตออมนิทริกทิ้งเลยอะวิญญาณเอเลี่ยนนี่หลุดออกมาร้องไห้เลยอะ และไอเซียแวสเนี่ยมันก็ส่งมอบปลอกแขนให้กับเบนอีกหนึ่งอันครับ คือถ้ามึงทำก๊อปปี้อย่างนี้ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมึงไม่ส่งมอบตั้งแต่แรกเลยวะ แต่ก่อนที่จะจากลากันระหว่างสองคนนี้นะครับมันก็จะมีการพูดถึงด้วยนะว่าเซียแวชนายอ่ะคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยฉันอ่ะได้เรียนรู้อะไรมากมายมาจากนายนะ และไอเบนก็บินไปที่ไกลแสนไกล ก่อนที่แม่งจะจบเท่านี้เนี่ยแหละก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมน้ำตาไหลในตอนจบเลย ซึ้งเหรออ๋อเปล่าง่วงชิบหาย